ถั่งเช่าคอดี้ไทย ถั่งเช่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ถ้าสมมติว่าท่านนายกรัฐมนตรีลาออก หมายถึงว่ากระบวนการจะต้องสรรหานายกรัฐมนตรีคนใหม่ ซึ่งนายกรัฐมนตรีคนนั้นเต็งหนึ่งก็คือคุณชัยเกษม ไม่เห็นด้วยที่ท่านจะตัดสินใจลาออก และใครเรียกร้องให้ท่านลาออกเนี่ย ผมถือว่าเป็นการต้องการเอาชนะ ทางการเมืองมากเกินไปจนมองข้ามความเดือดร้อนของพี่น้องเนี่ยเขายืนหิวข้าวอยู่ต่อหน้าเนี่ยผมเตือนไปตรงๆว่าถ้าคุณยุบสภาในสถานการณ์นี้ โรคจะแทรก
อย่าบอกว่าโลกฮุนเซนนะ
ถูกต้องครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับทำดีเราชมทำชั่วขอด่าตรงไปตรงมาไม่ไว้หน้าใครนะครับวันนี้คุยกับนักกิจกรรมทางการเมืองชื่อดังนะครับพี่ไทกรพลสุวรรณสวัสดีครับพี่ไทกรครับ
สวัสดีครับท่านพิธีกรครับ
อยากเรียนถามพี่ไทกรนิดนึงนะคะคุณอนุทินเนี่ยโดนด่าพูดง่ายๆคือภาคใต้ด่าทุกจังหวัดเลยฮะแล้วก็แทบจะด่าเกือบ 100% ของคนในจังหวัดภาคใต้โดยเฉพาะจังหวัดหาดใหญ่เขาคิดว่าทำให้น้ำท่วมแล้วไม่พอช่วยเหลือไม่ทันก็พอแถมเยียวยาก็มีปัญหาอีกต้องมาใช้บัตรประชาชนในนู่นนี่นั่นเนี่ยเลยถามพี่ไทกรเลยว่าคุณอนุทินเขาจะเดินเกมต่อไปยังไงจะยุบสภาหรือว่าจะยื้อต่อครับ
ในกรณีของน้ำท่วมภาคใต้เนี่ยอย่างหนึ่งต้อง ขอแสดงความชื่นชมนายกรัฐมนตรีเรื่องหนึ่งนะ เรื่องที่กล้าหาญ ออกมาแสดงความรับผิดชอบ แต่เพียงผู้เดียว
อืม
ตั้งแต่มีนายกรัฐมนตรีมานะ คนที่จะกล้าหาญออกมาขอโทษ ยากนะ ถ้าในยุคสมัยใหม่เนี่ยไล่มาจาก คุณทักษิณ มาคุณ
ยิ่งหนัก
สมัคร ยิ่งลักษณ์อะไรพวกนี้เนี่ย ไม่มีการแสดงความรับผิดชอบ แบบเต็มที่เหมือนที่นายกรัฐมนตรีอนุทินได้ทำทั้งที่เรานี่รู้อยู่แล้วว่า
อืม
ตัวนายกรัฐมนตรีเนี่ยไม่ได้เป็นคนลงไปบริหารจัดการเรื่องนี้หรอก แต่ด้วยภาวะความรับผิดชอบทางการเมือง สูงสุดเพราะตัวเองเป็นหัวหน้าฝ่ายบริหาร มีข้าราชการที่อยู่ภายใต้การบังคับบัญชาเกือบ4 ล้านคน อะไรมันผิด ประชาชนก็ต้องโทษ นายกรัฐมนตรี
อ่าใช่ครับ
มันเป็นวัฒนธรรมคล้ายๆกับการเมืองญี่ปุ่นการเมืองเกาหลีใต้กำลังเข้ามาในการเมืองประเทศไทย ก็เหลืออย่างเดียวว่าเมื่อขอโทษแล้วจะตัดสินใจอย่างไร จะลาออกหรือจะยุบสภา ซึ่งก็เป็นกระบวนการที่ ท่านนายกรัฐมนตรีก็จะต้องพิจารณาเอง แต่ในส่วนที่ผมมองอยู่ ขณะนี้มันมีภาวะ เร่งด่วนที่จะต้องช่วยชีวิตคน ถ้าสมมติว่าท่านนายกรัฐมนตรีลาออก หมายถึงว่ากระบวนการจะต้องสรรหานายกรัฐมนตรีคนใหม่ ซึ่งนายกรัฐมนตรีคนนั้นเต็งหนึ่งก็คือคุณชัยเกษม และพอได้นายกรัฐมนตรีภายใน1สัปดาห์เป็นคุณชัยเกษม คุณชัยเกษมก็ไม่มีภาระ ที่จะต้องไปรักษาคำพูดเดิมก็คือเป็น นายกรัฐมนตรีจะยุบสภาทันที ก็ไม่ต้องไปรักษาแล้วเพราะมันคนละช่วงวาระนี่คุณชัยเกษมก็ต้องมาตั้งคณะรัฐมนตรี กว่าจะตั้งคณะรัฐมนตรีเสร็จ กว่าจะถวายสัตย์ แล้วกว่าจะมาแก้ปัญหาเนี่ยอย่างน้อยเร็วสุดต้องทอดเวลาไปประมาณสัก20วัน ใน 20วันนี้ก็ไม่มีใครจะดูแลพี่น้องประชาชนนะ
อืม
ที่กำลังไม่มีอะไรที่จะกินอยู่ณปัจจุบันนี้
ครับ
ซึ่งเรื่องนี้ผมไม่เห็นด้วยว่าสถานการณ์ตอนนี้ท่านนายกรัฐมนตรี ต้องลาออก ผมอยากให้ท่านอยู่จนเสร็จก่อน
ครับ
คือพูดง่ายๆก็คือฟื้นชีวิตคนก่อนเพราะคนน่ะมันเดือดร้อนเนี่ย เท่าที่ดูตอนนี้เนี่ยนะ อาจจะถึง 700,000 คนด้วยซ้ำ เพราะประชากรที่อยู่ในหาดใหญ่มันมีอยู่ประมาณ 400,000 ประชากรแฝงจาก3จังหวัดชายแดนใต้จากพัทลุงจากนครศรีธรรมราชโอ้ย จากอะไรต่างๆนานาที่เข้ามาหากินอยู่บริเวณนั้นน่ะ มันพุ่งทะยานขึ้นไปเกือบ 700,000 คน ที่ต้องสิ้นเนื้อประดาตัวนั่นหมายความว่ามันมีผลกระทบต่อเนื่องอีกคนนี่มีปัญหามาก อาจจะพุ่งสูงถึงนะผลคาบเกี่ยวจากคน 700,000 ที่เดือดร้อนเกือบ2 ล้านนะครับ
ครับ
ครอบครัวญาติพี่น้องเขาอีกเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเราจะต้องมีรัฐบาลที่มีอำนาจเต็มตามกฎหมายในการแก้ไข
ครับ ครับ
เรื่องนี้เนี่ยผมไม่เห็นด้วยที่ท่านจะตัดสินใจลาออก และใครเรียกร้องให้ท่านลาออกเนี่ย ผมถือว่าเป็นการต้องการเอาชนะ ทางการเมืองมากเกินไปจนมองข้ามความเดือดร้อนของพี่น้องเนี่ยเขายืนหิวข้าวอยู่ต่อหน้าเนี่ยคุณยังจะไปว่ากันเรื่องการเมืองนี่ผมไม่เห็นด้วยประการที่หนึ่ง
ผมเห็นด้วยกับพี่ไทกรนะฮะว่านายกอย่าเพิ่งลาออกเพราะว่าถ้านายกลาออกเนี่ยและผลที่ตามมาคือเป็นคุณชัยเกษมเป็นนายกเนี่ยเอาเป็นว่า ให้ท่านอนุทินเป็นนายกต่อนะคะถ้าเป็นคุณชัยเกษมเป็นเนี่ย คนรับไม่ไหวจริงๆเดี๋ยวจะมีเรื่อง Uncle อีกเดี๋ยวจะมีคาสิโนคอมเพล็กซ์ออกมา วุ่นวายปวดหัวไม่เอาเพื่อไทยอะฮะให้ท่านนายกอนุทินไปต่อนะคะแม้ว่าจะทำงานผิดพลาดก็คือผมคิดว่าถ้าเป็นชัยเกษมมาทุกคนคงพูดเสียงเดียวกับผมอะฮะว่าเป็นท่านนายกอนุทินเป็นต่อแล้วก็ที่สำคัญอย่างที่พี่ไทยกรบอกอะฮะว่าท่านนายกอนุทินจะได้มาจัดการเรื่องเยียวยาเพราะไม่งั้นเนี่ยลาออกไปเนี่ยกว่าจะมีนายกคนใหม่มาเนี่ยประชาชนตายก่อน
และทีนี้การเยียวยาเนี่ย ผมก็มั่นใจว่าเขากดปุ่มส่งเงินลงไปวันนี้ล่ะคนละ 9,000 บาทแต่ไอ้ที่ขั้นตอนเนี่ย ต้องอธิบายอย่างนี้ คือคนให้สัมภาษณ์เนี่ยไม่เข้าใจ
อืมครับ
คนให้สัมภาษณ์ ทั้งตัวของ อยู่ที่พื้นที่ ให้ข้อมูลมาทั้งคนที่อยู่ที่กรุงเทพก็คือที่ทำเนียบรัฐบาลเนี่ยบอกว่าให้ลดขั้นตอนจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นขั้นตอนที่ระบุไว้ตามกฎหมายในการจ่ายเงิน คืออย่างน้อยมันจะต้องมีเอกสารน่ะในการ ไม่ใช่อยู่ในออนไลน์อย่างเดียวอ่ะมันจะต้องมีเอกสารจริงๆที่มันกำหนดไว้ในระเบียบของ ราชพัสดุหรือระเบียบของการจ่ายเงินจ่ายทองให้กับ คนที่เดือดร้อนไม่ว่าจะเป็นฝนแรงน้ำท่วมมันระบุไว้มันหนีระเบียบนี้ไม่ได้ เพียงแต่ว่าถ้าราชการส่วนท้องถิ่น ที่รับผิดชอบในการจ่ายเรื่องนี้หรือแม้กระทั่งราชการส่วนภูมิภาค ก็ควรจะเว้นระยะเวลาให้ประชาชนนี่ ได้รับเงินไปก่อนแล้วค่อยตามเอาเอกสารมาทีหลัง
อืม
มันต้องฉลาดในการชี้แจงอย่างนี้ไม่ใช่ว่า ออนไลน์แล้วก็ต้องเอาเอกสารก็สร้างความใช่มันต้องเอาเอกสารจริงแต่ก็ขยายระยะเวลาไงคือให้ชาวบ้านเขาได้เงินไปก่อน ให้เขาเอาเงินนี่ไปจับจ่ายซื้อข้าวซื้อของซื้ออาหารการกินซื้อสบู่ยาสีฟันอะไรถ้ามันแจกกันไม่ครบเนี่ยคนมันเยอะนี่ครับคนได้รับผลกระทบ 600,000 700,000 คนอย่างเงี้ยไม่รู้มันจะเอาจากไหนไปนั่นเรื่องนี้เนี่ยอยากให้หน่วยราชการอธิบายให้มัน เคลียร์หน่อยพูดภาษามนุษย์ให้คนเข้าใจง่ายๆนะครับอย่าพูดไอ้มันยากอะไรที่มัน ขยายได้ก็ขยายมันไม่ได้ผิดนะขยายได้ขยายเวลาได้
อืม อืม
แต่ว่าให้เขาได้เงินไปก่อนนี่ทางต้องบอกโฆษกรัฐบาลเนี่ยให้ชี้แจงแบบผมให้พูดภาษามนุษย์ให้คนเข้าใจนะครับ
อืม อืมอ่า
อันนี้นี่ประการหนึ่ง
เห็นด้วยครับชี้แจงด้วยภาษาชาวบ้านฮะไม่ต้องชี้แจงด้วยภาษาเทพนะฮะชาวบ้านไม่ใช่เทพนะฮะ
แล้วอย่างที่สองที่มีความพยายามจะเล่นเกมบีบ ให้ท่านนายกรัฐมนตรียุบสภานี่ยิ่งหนักไปใหญ่นะครับ
ยังไงฮะ
ถ้ายุบสภาตอนนี้เนี่ย รัฐบาลเนี่ยก็จะมีอำนาจอยู่เพียงแค่ครึ่งหนึ่ง กระบวนการการใช้เงินก็จะต้องมีจังหวะคือจะต้องขออนุญาต กกต.กกต.ต้องเห็นด้วยทุกครั้งซึ่ง กกต.ก็เห็นด้วยล่ะผมไม่เชื่อว่ากกต.จะคัดค้านหรอกไอ้เรื่องจ่ายเงินจ่ายทองเยียวยาเนี่ย และ อย่างที่สามเนี่ยก็คือการโยกย้ายกกต.ก็ต้องเห็นด้วยล่ะ เพียงแต่ว่า ปัญหาของการยุบสภานั้นเนี่ยมันทำให้ข้าราชการเกียร์ว่าง
อืม
เข้าใจไหมครับข้าราชการก็เกียร์ว่างสิเอ๊ะไม่รู้ว่าเจ้านายคนใหม่จะเป็น
ครับ
พรรคการเมืองนี้เป็นรัฐมนตรีคนนี้ไหม แทนที่เขามีอำนาจเต็ม เขาจะสั่งราชการและพวกนี้จะทำทันที เขามีอำนาจอยู่ครึ่งหนึ่งรัฐบาลมีอำนาจครึ่งหนึ่งพอสั่งราชการไปแทนที่ หน่วยราชการจะทำงานเต็มที่ 100% ก็ทำสักประมาณ 20-30 ติดชึ่งไปด้วยเพื่อรอว่าอำนาจใหม่จะเป็นใคร นี่คือเหตุผลที่ผมว่ายังไม่สมควรที่จะยุบสภา และประการสำคัญที่สุดผมกลัวโรคแทรก
ครับ
อันนี้ต้องเตือนไว้เลยนะ
คือ
เตือนทั้งพรรคฝ่ายค้านและพรรคฝ่ายแค้น <laughs> มันมีสองพรรคมันมีพรรคฝ่ายค้านกับพรรคฝ่ายแค้นฝ่ายค้านก็คือพรรคประชาชน พรรคฝ่ายแค้นก็คือพรรคเพื่อไทย แต่พรรคฝ่ายแค้นชอบเรียกพรรคฝ่ายค้านว่าพรรคฝ่ายค้ำเอาละทั้งพรรคประชาชน
อืม
กับพรรคเพื่อไทยผมเตือนไปตรงๆว่าถ้าคุณยุบสภาในสถานการณ์นี้ โรคจะแทรก
อย่าบอกว่าโลกฮุนเซนนะ
ถูกต้องครับ
โอ้ย
เพราะวันนี้ คุณต้องจับตาดูสิ กษัตริย์สีหมุนี ของกัมพูชาเดินทางไปปฏิบัติภารกิจ ที่ประเทศฝรั่งเศส เป็นเวลา 1 สัปดาห์
อืม
แล้วกษัตริย์สีหมุนีก็มอบ อำนาจ แต่งตั้งให้สมเด็จเดโชฮุนเซนเป็นประมุขประเทศ นั่นหมายถึงมีสถานะเทียบเท่ากับ พระมหากษัตริย์
อืม
เป็นผู้สำเร็จราชการใหญ่ที่สุดตอนนี้ฮุนเซนใหญ่ที่สุด แล้ว ที่มันอยู่ภาย ใต้การเดินทางไปฝรั่งเศส ใครๆก็รู้ว่านายสมลังสี หัวหน้าพรรคฝ่ายค้านของฝรั่งเศสวันนี้ เป็น นายกรัฐมนตรีเป็นผู้นำของรัฐบาล กัมพูชาอิสระ
อืม
ตั้งฐานอยู่ที่ ประเทศฝรั่งเศสนี่ประการที่หนึ่งเนอะกษัตริย์สีหมุนีไปฝรั่งเศส
อ่าใช่ เป็นนายกเน่า
สมรังสีอยู่ที่ฝรั่งเศสในวันที่ กษัตริย์สีหมุนีแต่งตั้ง สมเด็จฮุนเซนเป็นประมุขประเทศ นายสมรังสีประกาศจัดตั้งหน่วยงานความมั่นคงของรัฐบาล กัมพูชาอิสระ เพื่อเตรียมการตั้งกองทัพกัมพูชาขึ้นมาใหม่
บริษัทคอดี้ไบโอเทคจำกัด ได้ทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรื่องกรรมวิธีการเพาะเลี้ยงเห็ดถั่งเช่าทิเบต
เป็นถังหมักปฏิกรณ์ชีวภาพแนวนอน
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากถั่งเช่า ตราคอดี้ไทย
ให้ปริมาณสารสกัดคอร์ดิซิปิน 0.65 มิลลิกรัมต่อแคปซูล
แล้วใน7 วันหรือ1 สัปดาห์ที่กษัตริย์สีหมุนีไปเยือน ฝรั่งเศส เป็นไปได้ไหมที่กษัตริย์สีหมุนีจะได้พบกับนายสมรังสี ในทางลับ ถ้าไม่พบกับสมรังสีเป็นไปได้ไหมว่า กษัตริย์สีหมุนีจะมีโอกาสได้พบกับตัวแทนนายสมรังสีหรือตัวแทนของกษัตริย์สีหมุนีคนที่สีหมุนีไว้วางใจจะไปเจรจากับตัวแทนของ
สมรังสี
สมรังสี ซึ่งเหตุการณ์อย่างนี้มันเกิดขึ้นทุกครั้งทั่วโลกตั้งแต่ประวัติศาสตร์เนี่ยเหมือนสมัยเราเนี่ยจอมพลป.ไม่สามารถพบกับโจเอินไหลได้หรือจอมพลป.ไม่สามารถที่จะพบกับ ท่านประธานเหมาได้ก็ส่งนายสังพัฒโนไทยเดินทางไปพบ กับตัวแทนของประธานเหมาเดินทางไปพบกับท่านนายกรัฐมนตรีโจเอินไหล นี่มันเกิดขึ้นนะเราไม่ต้องยกตัวอย่างไกลเรายกตัวอย่างประเทศไทยหรือกรณีนายเฮนรี่คิสซิงเจอร์เป็นตัวแทนของประธานาธิบดีสหรัฐไปพบโจเอินไหลไปพบ
อืม
ท่านประธานเหมาในทางลับ จนกระทั่งมาเปิดเผยจนเขาดีกันในสมัยนิกสันเห็นไหมครับเรื่องอย่างนี้มันเกิดขึ้นในโลกหลายต่อหลายกรณีตรงนี้นี่ผมจะให้จับตามองเพราะ ฮุนเซนรู้อยู่แล้วว่าฝรั่งเศสกับสหรัฐอเมริกาสนับสนุนสมรังสี
อืม
อันนี้เรื่องนี้มันจะเป็นโรคแทรก และในขณะเดียวกัน ถ้า มีการยุบสภา แล้ว เหตุการณ์ทางภาคใต้รัฐบาลช่วย ให้พี่น้องประชาชนฟื้นได้อาจจะไม่ถึง 100% ได้มาสัก 30-40% สามารถเริ่มดำเนินชีวิตได้ กระแสมันก็จะออกจากภาคใต้นะครับ แล้วมันจะกลับมาที่เดิม ที่เดิมก็คือกฎการปะทะ ที่ท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมประกาศนั่นคือยิงเตือนประธานโทษเตือนด้วยวาจายิงเตือนแล้วก็ยิงตรง วันนี้ กองทัพภาคที่2ออกมาชี้แจงว่าทหารของเขมรไม่ได้ยึดผาอินทรีบริเวณ อำเภอบ้านกวด จังหวัดบุรีรัมย์ไม่ได้ยึด เป็นข่าวเท็จแต่ไอ้ที่ทหารเขมรยึดไว้แล้วล่ะจะทำยังไง ไอ้ที่ประกาศว่าเส้นปฏิบัติการของประเทศไทยตามแผนที่มาตราส่วน1:50,000จะไม่ยอมให้ใครลุกเข้ามาในแผ่นดินไทยแม้แต่ตารางเซนติเมตรเดียวซึ่งมันคาคออยู่
อืม
คาคอติดคอรัฐมนตรีกลาโหมติดคอผู้บัญชาการทหารสูงสุดผู้บัญชาการทหารบกแล้วก็ติดคอคาคอของแม่ทัพภาคที่2อยู่ตอนนี้ เนิน745กองทัพภาคที่2ยอมรับว่า ถูกทหารเขมรยึดไป มีทหารมาประจำการ50นายถึง80นายไอ้เนิน745มันอยู่บนแผ่นดินไทย เนิน677เนี่ย745อยู่ช่องบก677อยู่ช่อง อานม้าก็มีทหารเขมรยกกำลังไปยึดซึ่งไอ้เนิน677ก็อยู่บนแผ่นดินไทย แล้วไอ้บริเวณพื้นที่เกือบ3ตารางกิโลเมตรทิศตะวันตกของปราสาทพระวิหารตั้งแต่พลานอินทรีมาวัดแก้วมาห้วยตามาเลียจนกระทั่งถึงช่องคาม้านี่มันก็อยู่ในแผนที่1:50,000อยู่ในเขตไทยตามเส้นปฏิบัติการทางทหารซึ่งถ้าเราไม่ยุติ การต่อสู้กัน ในช่วงวันที่28กองทัพภาคที่2ก็จะยึดบริเวณนั้น เพราะมันมีข่าวช่วงหนึ่งที่กัมพูชาปล่อยข่าวว่า กองทัพภาคที่2ขนทหารเข้ายึด รอบปราสาทพระวิหารก็คือรอบปราสาทพระวิหารมันเป็นแผ่นดินไทยแต่ตอนนี้ ทหารเขมรคนเขมรไปอยู่ที่นั่น ที่ผมบอกว่า3ตารางกิโลเมตรตรงนี้ซึ่งอยู่ระหว่างปราสาทพระวิหารกับภูมะเขือ ถ้าถัดไปอีกล่ะนี่ชัดเจนตำตาคนไทยอยู่ ปราสาทตาควาย เราอยู่ห่างจากทหารเขมรนี่25เมตรบางแห่ง30เมตรตลอดแนว
อืม
ระหว่างปราสาทตาควายไปจนถึงเนิน350ห่างกัน20เมตร25เมตร30เมตรจ่อกันอยู่นั่นน่ะตะโกนด่ากันเหมือนในคลิปมา ตะโกนด่ากันไปกันมานี่เราเตือนแล้วแต่เรายังไม่ยิงเตือนนะแต่เราด่าเช่นไปตัดไม้เราก็ด่ามันก็ด่าเราขึ้นอย่างนั้นมันไม่กลัวมันไม่สน นั่นแหละครับสุดท้ายมันจะกลายเป็นสงครามบังคับเหมือนกระทั่ง ตีนปราสาทรอบปราสาทคณา กัมพูชาก็วางกำลังทหารไว้ 2-3 หมู่แล้ว 2-3 หมู่แล้ว เตรียมการที่จะเข้าทำการควบคุมปราสาทคณา ตรงนี้มันจะกลายเป็นโรคแทรกผม อธิบายให้ท่านพิธีกรและท่านผู้ชมฟัง ถ้าสมมติว่ายุบสภาปั๊บ กำหนดวันเลือกตั้งถ้ายุบสภาวันที่12ตามที่เขาปล่อยข่าวลือกันนะครับ วันเลือกตั้งจะเป็นวันที่8กุมภาพันธ์เลือกตั้งภายใน60วันแต่ไม่น้อยกว่า45วันก็คือวันอาทิตย์ที่8กุมภาพันธ์
ครับ
วันอาทิตย์ที่8กุมภาพันธ์ทุกคนก็หาเสียง ทีนี้ถ้าเกิดมีระเบิด ถ้าเกิดมีการยิงกันมีการปะทะกันอารมณ์ของคนไทยจะไปสู่การเลือกตั้งไหมเขาอยากจะเลือกตั้งไหมนี่ประการที่หนึ่ง ประการที่สอง
ไม่
ประชาชนต้องถูกอพยพครั้งนี้นี่ครั้งที่แล้วนี่อพยพเกือบ 200,000 คน ครั้งนี้ต้องเอาคนทั้งหมด7จังหวัดออกเพราะอุบลศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์สระแก้วจันทบุรีตราด7จังหวัดประกาศกฎอัยการศึกนะครับ ต้องเอาคนออก รัฐธรรมนูญกำหนดว่าเลือกตั้งทั่วไปต้องเลือกตั้ง พร้อมกันทั่วประเทศแต่มันยิงกันตุ้มตุ้มตั้มตั้มตามแนวชายแดนต้องเอาคนออกมาแล้วมันจะไปจัดการเลือกตั้งที่ไหน
อือฮึ
จะไปหาเสียงแบบไหนนั่นวันที่8กุมภาที่กำหนดไว้ว่าจะมีการเลือกตั้ง ไม่สามารถเลือกตั้งได้แน่นอนอยู่แล้ว แล้วไอ้ที่ผมกลัวมากขึ้นไปกว่านั้นอีก ถ้าเกิดว่าการรบกันมันไม่สามารถควบคุมได้กระสุนเนี่ยควบคุมไม่ได้เนี่ยครับไม่รู้มันจะไปตกตรงไหน โดยเฉพาะกระสุนของฝั่งกัมพูชาจรวด BM 21 เกิดตกเข้ามาในเมืองตกอำเภอบ้านกวดตกอำเภอระหารทรายตกอำเภอ อะไรกาบเชิงตกเข้ามาจนถึงช่องจอมเลยช่องจอมมาจนถึงอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์เอาหนักไปอีก สงครามมันจะอยู่แค่นี้ไหม ถ้าเกิดเขมรบ้าเลือดขึ้นมายิงจรวด PHL 03 ลึกเข้ามาตกใจกลางเมืองอุบลราชธานีตกใส่สนามบิน ของกองทัพอากาศที่อยู่ในสนามบินนานาชาติ คำถามก็คืออารมณ์ของพี่น้องประชาชนยังอยากจะเลือกตั้งไหม แล้วที่หนักไปกว่านั้น
ไม่
เมื่อ ทหารเขมรฮุนเซนเล่นใหญ่ยิงจรวดถล่มไทยแล้วไทยก็ต้องถล่มเขาคำถามก็คือเมื่อจะถล่มอย่างนั้น ไทยก็ต้องประกาศ สงคราม การประกาศสงครามมันต้องผ่านรัฐสภาแต่ตอนนี้ไม่มีสภาผู้แทนราษฎร ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ผู้บัญชาการทหารบกก็ต้องใช้อำนาจตามกฎอัยการศึกแต่ตอนนี้ประกาศกฎอัยการศึกแค่7จังหวัด ดังนั้นไม่สามารถที่จะประกาศสงครามได้ก็ต้องประกาศกฎอัยการศึกทั่วประเทศ เพื่อที่จะ ทำตามขั้นตอนของกฎอัยการศึกเสนอต่อ องค์พระประมุขเพื่อประกาศสงครามกับกัมพูชา นั่นนะผมว่า เหตุการณ์มันจะไปกันใหญ่ เพราะมัน จะข้ามจากการเลือกตั้งไปสู่ภาวะการทำสงครามและประกาศกฎอัยการศึกทั่วประเทศ ในขณะที่ประกาศกฎอัยการศึก พรรคการเมืองจะหาเสียงอย่างไร อารมณ์ของพี่น้องประชาชนยังอยากจะเลือกตั้งไหมถ้า
อืม
IPHL 03ที่มันอยู่ที่พัตบองหรืออยู่ที่โพธิสัตว์มันยิงเข้ามา130กิโลเมตรเนี่ยมันตกถึงจังหวัดระยองหรืออาจจะถึงเขตระยอง ต่อชลบุรี โอ้โห อารมณ์ของประชาชนจะเป็นยังไงครับ นี่ไงคือผมถึงบอกว่าโลกแทรกไอ้พวกยุบสภาเพื่ออยากได้เลือกตั้งผมมองว่ามันจะไม่ได้เลือกนะ คือมันจะต้องจัดการ ปัญหาของเขมรฮุนเซนนี่ให้มันเสร็จในขณะที่รัฐบาลยังมีอำนาจเต็มยังมีสภาอยู่นี่ความคิดของผมนะ
ครับ
เพื่อป้องกัน ไม่ให้มีโลกแทรกไงเพราะมันจำเป็นนะภาวะจำเป็นไม่มีสภาแล้วรัฐบาลก็ไม่มีเพราะยุบสภาแล้วเป็นรัฐบาลทำหน้าที่ไปจนกว่าจะมีการเลือกตั้งอ้าวแล้วเกิดสงครามขึ้นทำยังไง กองทัพก็ต้องใช้กฎอัยการศึกทั่วประเทศเพื่อรวบอำนาจการบริหารทั้งหมดมาที่กองทัพแล้วมันก็จะเกิดเหตุการณ์
อืม
เป็นไปเองไง เป็นเองก็ไม่มีการเลือกตั้งไง
เพราะฉะนั้นถ้ารัฐบาลอนุทินจะยุบสภาคุณต้องเคลียร์ปัญหาปะทะรอบสองกับกัมพูชาให้มันจบๆไปก่อนแล้วค่อยยุบสภาอย่างนี้มันถึงจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องสำหรับประเทศไทยใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับเพราะว่ามันเป็นสงครามที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ วันนี้นายกอนุทินไปพูดว่าถ้ามีขาที่แปลก เราจะต้องแสดงให้เขาเห็นว่า แสงให้เห็นความเป็นไทยพูดง่ายๆก็คือยิงเลย แต่จริงๆแล้วนี่มันเป็นการ
อืม
เขาเรียกว่า delay tactic อย่างไรก็ตามถ้ากระแสน้ำท่วมซาลงทุกคนจะมากดดันที่กองทัพภาคที่2ที่บอกว่าไม่ยอมเสียแผ่นดินแม้แต่ตารางเซนติเมตรเดียวตารางนี้เดียวแต่ตอนนี้มันเสียแล้วเนี่ยทำยังไง
อืม
มันเสียแล้วนี่ก็กองทัพภาคที่2ยืนยันเนี่ยว่าทหารเขมรเนี่ยยึดเนิน745และเนิน745อยู่บนสันปันน้ำบนแผ่นดินของประเทศไทยเนิน677อย่างนี้ปราสาทตาควายอย่างนี้เห็นอยู่ตามตาอย่างนี้ แล้วจะทำยังไง นี่มันเป็นสงครามที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้
ต้องรอดูกันต่อไปนะครับอ่ะคำถามสุดท้ายถามพี่ไทกรนะครับ เกี่ยวกับกระแสของท่านนายกเนี่ยที่ตกโดยเฉพาะเขตภาคใต้เนี่ยคิดว่าภาคใต้จะเกิดอะไรขึ้นกับพรรคภูมิใจไทยรวมไปถึงพรรคคุณธรรมนัสด้วยนะครับพรรคกล้าธรรมที่บอกว่าสองพรรคเนี่ยจะขับเคี่ยวกันในภาคใต้แต่ดูเหมือนว่าประชาชนไม่โอเคทั้งคุณอนุทินแล้วก็อาจจะกระทบไปถึงคุณธรรมนัสด้วยครับแต่กลายเป็นว่าประชาธิปัตย์มาแรง พี่ไทกรมองยังไงครับ
ก็ต้องแบ่งกัน3พรรคนี่แหละครับที่จะได้คะแนนส่วนประชาธิปัตย์เขาอาจจะได้ในส่วนของบัญชีรายชื่อไปซึ่งน่าจะได้บัญชีรายชื่อจากภาคใต้นี่ ไม่น้อยกว่า 6ที่นั่งนะ คือจะต้องได้เสียงมากกว่า2ล้านเสียงในพื้นที่ภาคใต้โดยแย่งมาจาก พรรค ประชาชนนี่แหละ คะแนนของบัญชีรายชื่อก็จะขึ้นมาเป็นลำดับหนึ่ง ส่วนในระบบเขต พรรคประชาธิปัตย์ก็น่าจะได้อยู่ประมาณอาจจะ10บวกจากสงขลากับนคร ส่วนอีกประมาณสัก40ก็คงจะแบ่งกันไปไม่ว่าจะเป็นภูมิใจไทยหรือกล้าทำ มันก็จะหาร3ซึ่งตรงนั้นก็ไม่ได้มีผลต่อ จำนวนสมาชิกสภาผู้แทนโดยรวมเพราะตอนนี้พื้นที่ใหญ่ที่เขาจะเอาก็คือพื้นที่ของภาคอีสานกับพื้นที่ภาคกลาง ดังนั้นเนี่ย ถ้าคนที่วางกลยุทธ์ให้กับรัฐบาลอนุทินซึ่งมันมีเรื่องหลักอยู่4เรื่อง ตอนนี้สำเร็จแล้วเรื่องเดียวก็คือเศรษฐกิจก็คือคนละครึ่ง ดังนั้นถ้าทำเรื่องเขมร สำเร็จ ทำเรื่องปราบ แก๊งอาชญากรรมออนไลน์คือเอาตำรวจเนี่ยคือ
สแกมเมอร์
ประชาชนต้องการเห็นตำรวจถูกลงโทษ ประชาชนต้องการเห็นการยึดทรัพย์บริษัท ที่เอาเงินของ พวกสแกมเมอร์มาลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ในบริษัทต่างๆเนี่ยเขาต้องการเห็นคนเหล่านี้ถูกยึดทรัพย์ถูกลงโทษ ถ้าคุณอนุทินทำได้กระแสมันก็จะฟื้นกลับมาและสำคัญที่สุดไอ้เรื่องภัยพิบัติเนี่ย ถ้าสามารถจะทำให้ชีวิตคนมัน กลับคืนมาดำรงชีวิตอยู่ได้ ตามฐานานุรูปไม่เดือดร้อนมากนักเนี่ย มันก็อาจจะบรรเทาเบาบางในคะแนนนิยมในพื้นที่ภาคใต้ได้แต่ถ้าทำเรื่องเขมรทำเรื่องคอลเซ็นเตอร์ได้เนี่ยมันจะได้กระแสอีสาน จะได้กระแสภาคกลางและลามไปจนถึงภาคเหนือ
ครับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ไทกร พลสุวรรณนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
ให้กำลังใจท่านนายกนะครับ เข้าใจว่าท่านนายกเนี่ยถูกด่าจนเละจนเรียกกันว่าถ้าเป็นคนปกติเนี่ยถูกด่าขนาดเนี่ยเสียทรงยืนไม่อยู่ขาเดินไม่ไหวแล้วนะครับแต่ว่าด้วยความที่เป็นท่านนายกท่านก็คงจะต้องสู้ต่อไปแล้วก็สิ่งหนึ่งที่พี่ไทกรพูดแล้วก็ตรงกับใจผมแล้วก็ตรงกับใจกับคนไทยหลายๆคนนะครับทั้งประเทศว่าท่านนายกกล้าที่จะยอมรับผิดแล้วก็ขอโทษประชาชนนะครับซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่หาได้น้อยมากๆสำหรับคนที่เป็นนายกประเทศไทยนะครับเอาเป็นว่าก่อนที่ท่านจะยุบสภาก็จัดการกัมพูชาให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าถ้ายุบสภาขึ้นมาแล้วเกิด ไอ้ทางฮุนเซนเนี่ยบ้าบินแล้วก็ก่อสงครามเนี่ยเราไม่มีรัฐบาลอำนาจเต็มมาจัดการประเทศไทยแล้วก็จะวุ่นวายพอสมควรเลยทีเดียววันนี้ก่อนจากการขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเรานะครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่าคณิไทยถั่งเช่าเกษตรสนใจ 0921210669 0921210669 หรือว่า LINE แอดคณิไทยวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ